โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server ไอแห้ง C นะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาในเซิร์ฟนี้กันเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับ WarZ ไอแห้ง C จริงๆก็คือมาทำหลายรอบแล้วแหละมาประจำแล้วคนน่าจำได้ แต่เผื่อใครไม่รู้นะครับเพิ่งมาดูครั้งแรกบอกไว้เลยว่าเซิร์ฟไอแห้ง C นะครับเป็น WarZ แนวไออ้วน C นะครับที่เล่นสบายเล่นง่ายนะครับทุกคนกว่าไออ้วน C เพราะงั้นแล้วคือใครสนใจอยากเล่นก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะฮะและที่สำคัญคือวันนี้ผมมาเพราะว่าของใหม่และกิจกรรมใหม่มากมาย แต่ก่อนจะไปดูนะครับก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ขายของก่อนเริ่มเกมก็คือกันโปร ANTI-CHEAT นะครับสำหรับใครนะฮะสนใจหากันโปรเพื่อเปิดเซิร์ฟ WarZ แต่ไม่รู้ใช้ค่ายไหนนะครับสามารถมาใช้กันโปร ANTI-CHEAT ที่เป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับเพราะว่ากันโปรเนี้ยดีนะครับแอดมินการันตีว่ากันโปรจับได้ทุกค่ายที่สำคัญคือปลดแบนยากมาก และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันซ่อนจอซ่อนกรอบแค่ไหน ก็สามารถมองเห็นได้หมดนะครับไม่ว่าจะซ่อนแค่ไหนก็ถ่ายติดนะครับทุกคนและบอกเลยว่ามีระบบอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็จะแปะลิงก์ของกันโปร ANTI-CHEAT ไว้เช่นกันนะครับทุกคนประมาณนี้มากลับเข้ามาสู่สปอนเซอร์หลักของเรานะครับก็คือไอแห้งซีซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่บอกไว้ว่านี่เลยของโปรใหม่นะครับก็มีเป็น50 300 1,000 แล้วก็ roleplay ในราคา150 บาทนะครับราคาโคตรสบายกระเป๋า150 บาทเซตแสนนะฮะถัดมาก็จะเป็นสุดท้ายนะฮะเหมือนเดิมคือเซต2,000 แล้วก็ VP แต่ของ VP นี่พูดถึงบ่อยละพูดถึงแค่เซตพอแล้วกัน 2,000 โปรนี้นะครับจะเป็นเซต GR นะครับทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน 2,000 GR โคตรโหดโคตรตึง และตัวละครก็เป็น 500 โกโจนะครับทุกคนประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นของสมัครใหม่ผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ครับฟาร์มอันนี้คือฟาร์มทั่วไปนะเพราะว่าจะมีฟาร์มธรรมดา ลิ้นเป็นที่อะไรฟาร์มธรรมดากับฟาร์มบอส MVP อันนี้คือฟาร์มธรรมดานะครับก็ได้ถึง 90ถึง91นะครับเอาไป craft เอาไป craft ไป90 91ได้แล้วก็จะเป็นนี่ฮะของออนไลน์เวลาแล้วก็เป็นของ craft นะครับนี่อันนี้คือผมจะเสนอเลยคือนอกจากถุงมือธานอสเนี่ยมีซองมังกรเทพเจ้าด้วยเฮียรูปร่างนี้โคตรคุ้นเคยมาจากแคสซีแต่มาอยู่ในอ้วนซีนะครับคิดว่าน่าจะตึงน่าดูนะครับอันนี้คือของ craft ใหม่นะแล้วก็จะเป็นนี่เลยครับของแชร์กลุ่ม7กลุ่มแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นของฟาร์มบอส MVP นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคที่เหลือก็วันนี้ที่ผมรีบมาไม่ใช่ว่าอะไรทุกคนก็คือเดี๋ยวนี้ให้ดูภาพเมื่อกี้ประกอบมาหนึ่ง ของ craft ใหม่นี่ของ craft บอส MVP กับของ craft ที่โชว์ภาพเมื่อกี้นี่นะฮะที่ผมมาวันนี้เร็วๆแบบว่ารีบเปิดคลิปพูดลิ้นพันเพราะว่าอะไรล่ะครับ <laughs> นี่ครับไอ้กล้องเด็กระยำนะครับ ไอ้กล้องเด็กเวนมัน stream อีกแล้วเจอกันอีกแล้วโอ้ย ทำไมมุมกล้องแปลกไปนี่คือผมมานั่งดูวันนานตั้งแต่เปิด stream แล้วครับ5 นาทีแต่ผมไปขี้มากูขี้แต่กูสารภาพเลยคือผมจะมาทำคลิปตั้งแต่ไอ้กล้องอะ stream ประมาณ5 นาทีละแต่วันนี้คือกินเวลาไปประมาณ10 กว่านาทีกูไปนั่งขี้มากูขี้เลยแบบคือขี้มันปวดท้องจริงอะแล้วมันขี้ไม่สุดกูก็เลยจะออกมาพอกูออกมาปุ๊บไอ้เฮ้ยมันปวดอีกแล้วกูก็เลยกลับไปขี้รอบนึงจนเนี่ยผ่านไปประมาณ15 นาทีเพิ่งได้มาทำคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับที่วันนี้ผมมาทำคลิปดึกแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาช้ามาเร็วผลลัพธ์คือกันนะครับคือวันนี้ผมก็แอดมินนะครับบังเขาฝากผมมาว่าเอ้ยยิวไอ้กล้องเขาติมอยู่วันนี้ก็สัตว์ให้หน่อยหนักๆเลยก็เขาส่งลิงก์มาแล้วกูปวดขี้เลยแบบหมันหน้าจนปวดขี้ไงก็แบบวันนี้ผมจึงจะมาเกียนนะครับยังไม่ได้เล่นของโปรใหม่ให้ดูก็โปรใหม่เดี๋ยวคลิปหน้ามาให้ดูแล้วกันเพราะว่าอยากเล่น GR ไปตบคนซึ่งวันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้ ไอ้กล้อง stream อุ้ยโอ้โหเด็กใจดีขอมาให้ด้วยผมจะไปแกล้งมันแบบเต็มระบบเต็มสูบนะครับแล้วปิดท้ายด้วยการเอา200,000ตบมันนะฮะ200,000แต่ก่อนจะไป200,000เข้าไปแบบว่าแกล้งมันก่อนเอาแบบแกล้งแบบไม่ให้มันรู้ตัวเร็วให้มันรู้ตัวช้า
ตาย
มาดูทุกคนว่า
ยิงกูไม่ตายแล้วร้อนไอ้พวกเด็กกับ
จะเป็นยังไงนะครับซึ่งที่บอกว่าผมจะค่อยๆเอาปืนตอดมันให้มันตายนะครับแบบให้มันแบบโดนตอนแตกอะแบบ <laughs> โดนตอนแตกอะเฮียช่วยด้วยครับหมอเพื่อนผมตอนเตะอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวผมขอเอาปืนก่อนเอาปืนที่จะไปตอดมันปืนนี้400กว่า damage มัน ถ้าถามว่าได้ไหมมันก็ได้เอาปืนพันกลับไปต่อดีกว่าแล้วก็ผมเอาปืนเกียร์มาเพียบเลยซึ่งผมจะแกล้งเป็นระดับเลเวลไปนะครับแบบว่าแรกๆคือเอาปืนสกิดให้มัน damage มันเลือดลดเร็วกว่าปกติให้มันตายแบบงุนงิดจากเพราะว่าตายเร็วกว่าปกติซึ่งไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะถ้าแบบว่ามันเซียนจริงไหวพริบดีจริงมันก็ได้จับได้ครับว่าเฮ้ยกูโดนยิงจากไหนไม่รู้มาแต่ถ้ามันไม่รู้ก็นั่นแหละแล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆไปต่อไปคือเป็นปืนเมาส์หลอนจอดำมันก็นั่นแหละมันก็จะรู้แล้วแหละเพราะว่าเป็นเมาส์หลอนจอดำแล้วก็ทีเดียวก็แบบว่าใส่สุดเลยนะครับแล้วสุดท้ายก็ค่อยตบมันได้นะฮะ200,000ทุกคนโอเคจอนี้ครับขออนุญาตเบาเสียงเกมนิดนึงเพื่อที่จะดู stream ไอ้กล้องนะฮะแล้วก็ ไอ้กล้อง
ตายนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรูไอ้เหี้ยไอ้โกดเฟสไอ้สัตว์ไปเกิดใหม่ซะไอ้โกดเฟส
ตายอะไรมึงตายอะไรมึงฆ่ากูตายดิ
ไอ้เหี้ยไม่ตายหรอโอ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ข้าเจ็บนะไอ้เจ้าตัวน้อย
เป็นนะ
มันไม่ได้เก็บ
ผมไม่กล้ายิงแรง
ยิงให้ตายดิยิงให้ตายดิ
ตายอะไรมึงตายอะไรมึงกูไม่ตาย
โอ้ยเจ็บจังวะ
ผมก็มันรู้ว่า <laughs> เฮ้ยทุกคนผิมกลัวยิง
ยิงให้ตายด
หลัง
จะตายดิเดี๋ยวมาก่อน
ควายควายดิ
เดี๋ยวมันก็ตายทุกคนที่ผมล็อกครับน้อง
จะตายทำไมอ่ะควาย
ผมว่า
เหี้ยสมชื่อ ตบเพชรควายเหี้ยเก็บเป็นควายเลย
โอ้ยแม่งล่อ มาหาพวกน้องก็ล่อมาหาพวกแล้วเราตายแน่แต่เราไม่ตายอะไรไอ้เหี้ย
กูปิดล็อกเป้าดีกว่า รู้สึกว่ากูเปิดล็อกเป้าแล้วแม่งไปล็อกคนอื่นอ่ะผมปิดล็อกเป้าดีกว่านะครับทุกคนเล่นปกติเอา
ไปละกูดีละกูโซโล่เรเวลลิ่ง
ปากกล้อง ปากโคตรหวานแล้ว
โอ้ ยโดน
สอนตอแหลอีกสอง
ดูมันสะดุ้งนะดูมันสะดุ้งนะ
เอาไอ้เหี้ยมันคือเกมน้องมันคือเกม WarZ อ่ะรู้จักคำว่า
เออพี่ก้องฟันก็เหลือ
WarZ ป่ะ WARZ อะ war แปลว่าสงครามอ่ะน้องมันไม่มีคำว่า
กูรู้จักแต่ฟันเหลืองก็ดี ไม่
สามัคคีใจดีหรอก
พี่ก้องผมพูดตรงๆนะพี่ก้
ดี
เหี้ยโง่
องนะ พี่เห็นตอนพี่ stream ปะ
ยอมรับความจริงซะบ้างได้พวกเด็กเปรตเอ้ย
ไม่พี่เห็นตอนพี่ stream ปะพี่ก้อง
เออมันหลอกมันหลอกมันหลอก
อยู่โลกความจริงน้อง
เห็น stream ปะเห็น stream พี่ก้องปะ
ใครแม่งยิงกูวะ
ใครมายิงกูวะ
เวลาที่ยิ้มอ่ะรู้ปะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แล้วไอ้เด็กเหี้ยตัวไหนวะ
ฟันเหลือง ไม่ใช่ละ อันนี้ตัวไหนวะ
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมันแปลกๆละกูอยู่ดีกูก็เลื่อนรถไอ้เหี้ย
กูบอกละ ค่อยๆเริ่มจากเบาๆก่อนทุกคนถ้าเอาแรงอ่ะเดี๋ยวมันจะรู้มันจะไม่สนุกนะครับขอแบบ
เฮ้ยกู
ไม่
ก็ค่อยแกล้งก่อน
คิดเอง
ฟันเหลืองไม่เท่าไอ้เหี้ยลุงหรอกไอ้เหี้ยลุงฟันเหลืองขึ้นเลย
โอ้แม่งด่ากันยับเลยโอ้โห
เรียงเป็นเม็ดข้าวโพดเลย
แล้วผมขอเตรียมลูกซองมาด้วยดีกว่าเพราะแต่
เฮ้ยลุงผมขายพระแท้นะครับแค่นั้นแหละ
เอาลูกซองไปก็มีข้าวแล้วถ้าผมคลิกขวาล็อกอะถ้ามันมีคนอยู่ใกล้ก็แล้วคนอื่นตายมันจะรู้ไงเพราะแล้วคือผมจะแบบว่านี่แหละเอาแบบถ้ามันอยู่แล้วไกลก็หรือคนเยอะผมก็จะไม่ล็อกเป้านะครับถ้าแบบว่ามาเรียไกลๆอย่างเมื่อกี้ก็ล็อกเป้ายิงคนเดียวสบายๆนะครับทุกคนไปดูซีไปกล้องต่อนะฮะ ให้มันร้องอะเด็กระยำนะ
แค่นี้มันก็เหลือเฟือที่จะยิงพวกเด็กน้อยอีกประมาณสัก20ตัวได้อะไปกวาดล้างเด็ก
ดูเลือดดูเลือดมันปิดเลือดได้ป่ะ
แตก
มันไม่เลือดตัวเองไอ้เหี้ย
เริ่มขบวนการกวาดล้างได้ ครับพี่
อ่ะครับพี่ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหม
อย่าห้าวไอ้น้อง โอ้ยมันเจ็บจังเว้ยเหี้ยตัวไหนแม่งไททันลิงสลอหัวกูวะเหี้ย
เจ็บจังวะ มันเจ็บจังวะบอกว่าเจ็บจังวะถือว่ามันเอ้ยถือว่าไอ้ก้องเปอร์เซ็นต์นะเพราะถ้าคนไม่เซนมันจะไม่ค่อยสงสัยแต่ไอ้ที่มันสงสัยเพราะว่ามัน
แม่งแปลกๆละ เท่าที่กูคำนวณมาแล้วในมันสมองกูคิดค้นมาอย่างดีพวกเด็กเหี้ย
อะไรปกติ
มันสมองอะไรมัน
โอ้โห
ฟันได้แปลงกันเหรอสมองฟันได้แปลงกันเหรอ
สมองมีแต่ขี้เลื่อยไอ้เจ๊กล้อง
ใช่ครับน้องมันสมองกูคิดดีกู
ผมพยายามวิ่งทุกคนไม่ต้องถ้าคนเมาเมาอย่าว่านะเพราะว่าถ้าผมไม่วิ่งอ่ะ
ไอ้พวกเด็กเหี้ยโง่คิดไม่ทันกูหรอกไอ้พวกไก่
เดี๋ยวขอไปเสียงนึงถ้าผมไม่วิ่งอ่ะแล้วผมอยู่กับที่นานๆอ่ะมันอาจจะมองเห็นชื่อผมล่องหนแล้วมันจะรู้ว่าผมแบบว่ามาแกล้งมันทุกคนเลยแบบว่าขอเนียนๆนะครับเพราะว่าถ้ามันล่องหนอยู่แล้วมันชี้อย่างเงี้ยแล้วเห็นผมอ่ะชื่อขึ้นนะเข้าใจปะ หลอดเลือดขึ้นด้วยนะครับแล้วคือแบบนั่นแหละ
เรียงเลย
เลยต้องแบบ
เฮ้ยไม่ใช่ฟัน
เหยียบด้วย
นิดนึงนิดนึง
ข้าวโพดฟันกูหล่อเว้ยแบบสีดำอ่ะเหมือนเฮ้ยเหี้ยเจ็บนะ
เหยียบด้วย เหยียบด้วยเฮีย ทำไงวะ
นี่ปิด
ทำไมต้องหลอกมาปิดมาวะ
นี่ยิงตายเปล่า
ไปแข่งกันได้ยิงมันดีดิเหี้ย
เมื่อกี้กูน่าจะยิงไอ้เหี้ยนั้นให้ตายไปซะ ปืนโผล่ไอ้เหี้ยเล่นบอลซีอะไรปืนโผล่วะไอ้วิน
อุ้ยยิบจริงด้วยพวกแรงเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้ว MK ตัวไหนแม่งยิงกูยัง
เอ็มเคเลยยิงกูว่า เริ่มถือว่ารู้จริงรู้จริง
เจ็บชิบหาย จะแตกสองแล้วน้องยิงมันให้ตายน้อง
ไปแล้วเพื่อน ไป
กูติดเลเซอร์แล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
หิวของเหรอก็ตายไปซะไอตัว
ไปลุง
ติดได้ปะ
หิวอะ
ไม่เหลือง
ไม่ได้นะครับ
ไอตัวหิวอะกูชอบเลยมันโง่ดี
อย่างที่บอกว่าผมไม่อยากฆ่ามันถ้าฆ่ามันมารู้นะครับเราก็แบบว่าค่อยๆแก้ก่อนทีละเลเวลนะครับ
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองละ ไอ้เหลืองจะตายไอ้เหลืองจะ
ของหายเคยของไหวไหมเนี่ยของหายเคยไหม
เฮ้ยเมาแหลกยิงไม่ออกแตกหนึ่ง วัดสุดกับกูเป้าวัดสุดกับกูเป้าแคสซี่อะแคสซี่อะรู้จักแคสซี่ป่ะนี่ยิงที่หูอะ
วัดสุดกูเปล่า
กูแบ็คหมดไอ้คุย
โอ้ยหนีไปเดไอ้ไก่ชิคเก้น
เราดูเราดีหัวเมื่อกี้
วิ่งหนีข้ามไปซะ ไอ้เหี้ยตัวไหนมันยิง
ไอ้ตัวไหนมันจริงวะมันเบิดจริงก็ได้นะ
แม่งทำตัวเป็นแมงวีแมงวันจริงๆ
เหี้ย
เพราะไม่รู้ว่าผมจะมานะผมเป็นเมน
เลยเหี้ยพวกแมลงเม่าไอ้สัตว์
stream มานานแล้วด้วยเมนตั้งแต่มันเปิด stream มาที่ผมเมนอ่ะผมปั่นมันเพราะว่ามีคนในเซิร์ฟมันด่ากันเองแกผมเลยว่าอย่าด่ากันครับไปด่าไอ้กล้องดีกว่าครับอะไรเงี้ย
เงียบปากไอ้พวกแมงเม่าสู้กูไม่ได้หรอก มึงใช้ขี้โกงกูไอ้พวกไก่ไอ้เหี้ย
หาย
มันคงไม่คิดผมจะมาตอนนี้หรอก
มึงก็ทำได้แค่ขี้โกงกูไปวันๆแค่นั้นแหละไอ้พวก
มันคิดผมมาพิมพ์เมนเฉย
ใช่หรอ
ไก่หาหลอยอะ
เอ้ยดูแดดแดดดูแดดแดดดูดูดู
ใช่หรอ
เอายิงกูตายโอ้ยกูใช้ฮาคิเคลือบอ่ะกูใช้ฮาคิยิงเขาตัวละ
อุ้ย หาขี้เคลือบกูแค่หยุดยิงไอ้เหี้ย
นี่รีเลือดเพราะกูโดดออกต่อไปไงชิว
ไม่เบียร์คนคิดหรอก
เหรอเพื่อน
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยเจ็บไปเหี้ย
เมื่อกี้เหมือนตัวดูมืด
ตีเพื่อนผมหน่อย
มันไม่รู้จริงอันนี้มันเบิดจริงทุกคน
กูกำลัง
ปกติเราจะมาให้มันรู้ใช่ป่ะถ้าแกล้งแบบแกล้งหนักอะแต่นี่คือแบบว่า ดูมันพยายามมองหาเว้ย ตายละมันรู้ละมันรู้ละไปเพิ่มเลเวลทุกคนไปเพิ่มเลเวล
โอ้ยเหี้ยวิญญาณไอ้สัตว์เอ้ยวิญญาณเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยวิญญาณเล่นกูแล้วไอ้
คุยรักมะม่วงเว้ย
เออวิญญาณเล่นกูแล้วกูว่าแล้วมันมีสัมผัสพิเศษไอ้เหี้ยมีอะไรทำกูแปลกๆไอ้เหี้ย
ว่าแล้วมีอะไรแปลก ตอนนี้ผมว่าจะรู้แล้วเป็นผมเพราะว่า
เออเหี้ย
เพราะว่าผม
เนียนแม่งเนียนชิบหาย
เพราะว่าผมมาเป็นมันก่อนเปิด stream ไงแล้วก็เว้นไป15ทีเพราะเมื่อกี้มันคือไม่รู้เลยว่าผมฆ่ามันไม่แกล้งมัน
92
แต่เมื่อกี้เกลียดอยากแกล้งมันต่อเลยเว้ย
ก็ยิงไม่
แต่ประเด็นคือแบบ
ไปเลยน้อง
ไอ้เหี้ยคือฆ่ามันตายพอดีอะทุกคนเพิ่มพลังมือไปหน่อยนะครับเพราะว่าจริงคืออยากจะแกล้งมันต่อนะแต่นี่ถือว่ามันรู้ไว้แล้วก็ up level ความเกลียดนะครับก็
พวกเหี้ย
เมาส์หลอดจอดำ
วิญญาณ The Spirit เลย
เจอกูหน่อย เมาส์หลอดจอดำ
แม่งกูแตก
แล้วบุสกิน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 ให้ตกใจเพราะว่าบุสกิน
มาร์
มันน่าตกใจมากกว่าเพราะว่าครั้งแรกแบบว่าเราจะใส่
พี่ก็มีความสุขเพราะยังไงทุกคนในเซิร์ฟก็สู้พี่ไม่ได้ด้วยแบบจังอะ
อุ้ย โอ้โหล่าสุดแคสซีธรรมดามันสู้ผมไม่ได้นะไอ้กล้องอ่ะไปดูคลิปได้ทุกคนคลิปล่าสุดแคสซีผมอ่ะที่ผมไปตบไอ้กล้องคาเซิร์ฟมันอ่ะมันสู้ผมไม่ได้ด้วยนะแคสซีเริ่มต้นอ่ะเพราะผมไม่ได้ไงไอ้มันคมกว่าไอ้กล้องไง
ครบระบบเลยเปล่างั้นอ่ะ
เป็นระบบเลยละกล้อง
เออ
เราบอกว่าเรา save เพราะว่าอยู่หน้า save
กับตายได้กระบือตัวน้อยเลือดแดงไปดิจ้าไอ้เหี้ยไอ้โอโม่มึงเกือบไปเกิดใหม่
มันเข้า save ได้ทุกคน
มากกว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยจอพ่อมึงคอมกูเป็นอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้วกูต้องหนีแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้วนี่ละ
เล่นกู มึงก็ทำได้แค่คิกโก้กูแค่นั้นแหละไอ้ The Spirit ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่มีวันสู้กูได้หรอก เฮ้ยกูแม่งภาคภูมิใจวะตัวที่กูไปเกิดมาเป็นจักรพรรดิอะ
จักรพรรดิอะเอา
เอ้ยแม่งเล่นกูแล้ว
จักรพรรดิเหลืองไม่มีใครล้มเมืองคำเหลืองกูได้
โอ้เวลาไอ้เหี้ยแล้วกูจะสู้ใครอะอย่างเงี้ย
เวลา
พี่ช่วยผมก่อนพี่
ไม่หันหน้าหนี
ได้ไหมอะ
ไม่หันหน้าหนีอ่ะ
ผมไม่ได้อะไร
ไม่หันหน้าหนีอ่ะ
เมาส์แบบแม่งหลอนๆหน่อยมันดูดกัญชาดูดยามาแบบมันจะล่องๆลอยๆหลอนหน่อยพ่อไอ้เหี้ย
เอาเราเซิร์ฟดีกว่า
สัตว์
เอาเซิร์ฟดีกว่าเอา
กูแม่งกูแบบกูน่าจะไปทำบุญนะแบบวิบากกรรมกูเยอะแหละไอ้เหี้ย
เอาแล้วเอาแล้วบอกเอาแล้ว
โดนเหมือนกูแหละ
บอกเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วบอกเอาแล้ว
กูแล้วไอ้เหี้ยมึงดีแหละวิญญาณตามอาฆาตแค้นไอ้สัตว์สาบแช่งเขาไปเยอะมึงก็รับกรรมอาฆาตหน่อยไอ้เหี้ย
หล่อแล้วหล่อแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาแก้พอดีบ้าง
เลยรู้ว่า มันมีอริยธรรมกูเจออริยธรรมแล้วกูหนีไปเข้าอริยธรรมดีกว่าไอ้เหี้ยจะไม่ต้องเจอไอ้สัตว์
โดนโซดานะ
กูหนีอยู่อันนี้
อีดอกกูไอ้เจ็ดแม่
เฮ้ยมึงเอามาดิ
ไอ้หลังแตก ยิงหาพ่อมึงเหรอ
อารยธรรม
ด่าแรงไปเปล่า
แค่นี้มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วไอ้ผีปีศาจไอ้ควายกระดอก
อ่า
ใช่เรื่องไหมไม่ใช่เรื่องไหมไอ้สัตว์
นี่ไอ้เหี้ย
มันจะเรื่องไหมมันจะเรื่องไหม
ไม่ใช่เรื่องไหมไม่ใช่เรื่องไหม
<laughs> หลอนเลยอะ
เออไอ้กล้องฟันเหลือง
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูผิดอะไรอ่ะโอ้กูผิดอีกแล้วอ่ะ
ฟันเหลืองแถมเหลี่ยมไอ้เหี้ย ฟันเหลืองแถมเหลี่ยมไอ้ เว้ย
กูทำอะไรกูก็ผิดเลย
ไม่ไม่ใช่ฟันเหลืองเขาเรียกว่าฟันข้าวโพด
โอ้
ฟันข้าวโพดฟันเรียงรายข้าวโพด
ฟันเหลืองแท้เหรอ
เออฟันข้าวโพด
เปล่าหรอกฟันเหลืองข้าวโพดไอ้ฮะ
เหี้ยแม่งโทษกูอ่ะโอ
กูโดนปืน้ผีโอ้
โอ้ขนาดกูอยู่ตรงนี้กูทำอะไรกูก็ผิดโอ้
ควายตายแล้วก็
ไอ้กล้องทำเหี้ยอะไรก็ผิดรู้แล้ว
มาทุกคนถึงเวลาละ
โอ้ยกล้องแม่งตาย
กูบอกไป ด้วย
ไอ้กล่องมันตายทุกคนมาได้เวลาเล่นปกตินะทุกคนปกติที่ว่าคือปลดล็อกเดฟไปแกล้งมันนะครับไอ้ปลดล็อกแล้วก่อนไปแกล้งมันนะครับ
ไม่น่าหิวของเลย
เดี๋ยว ไอ้ก้อนกันไหนวะ ไอ้ก้อนกันไหนวะกันไหนวะ
ไอ้เหี้ยเสียงมันยังอยู่เลยไอ้เหี้ยปืนผี
ปืนผีเสียงอยู่
ไม่อยู่ข้างบนนู่นไง
กูไม่น่าหิวของเลยเหี้ย
มันลอยยิงอยู่
โอ้กูก็ว่าน้ำยาไม่ติด
เดี๋ยวรอ อ่ะเดี๋ยวผมรอตบนะครับรอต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 บ ขออนุญาตรอตบแบบตึงๆนะ
ไอ้พวกเดือดสปีดไอ้เหี้ยยากูไอ้เชี่ยนี่แม่งขโมยยากูไป เอาไปเถอะพี่เอาไปเถอะ
ซื้อแบ็กก่อนซื้อแบ็กก่อนซื้อแบ็กก่อน
แม่งเอ้ยกูกำลังจะเก็บยาเลยไอ้เหี้ยแม่ง
มันใช่แม็กทองมาหรือใช้แม็กดำได้วะเพราะไอ้อ้วน
ควายตายไอ้เหี้ย
เมาหลอนอยู่
ซีใช้แม็กดำได้เพราะว่าแต่คล้ายกันดูก่อน
แม่งกูโดนแกล้ง
แม่งกูโดนแกล้งแต่ตอนแรกมันเหวอมากเลยตอนแรกมันเหวอด้วยแต่ไม่รู้ว่าผมไม่ผมเป็นไว้
พี่ยิวครับ พี่แบบ เปิดตัวธรรมดามาหนึ่งหนึ่งธรรมดากับผมได้ไหมครับ
ก็
ไม่ครับน้องพี่
มา
มันเดี๋ยวควายได้ไงเนี่ย
ดิสหนีแล้วเออ
มา หนึ่งหนึ่งมา
โอ้ยผมอยู่ได้ทุกตัวครับ
เซ
อ๋อมึงจูงควายกินหญ้าเหรอก็
ตฟาร์ม
มาพี่อย่าแดกหญ้าแทนข้าวด้วย
เดี๋ยวผมใช้หนึ่งหนึ่งใช้หนึ่งหนึ่งแล้วเอาเซตนี้ตบนะครับ
เฮ้ยโทษทีพี่ไม่ได้เปล่าดิ
ใช่เหรอ
หนึ่งหนึ่งเซตนี้ตบมาดิ
ผมดูกันละ
ก่อนไป
นัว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 ไปนัวนัว
เอาว่าเอาน้อง เดี๋ยวตบ ให้เหมือนแคสซี เดี๋ยวกูท้ามันแล้วกูท้ามัน กูออกเลยกูออกเลยกูออกรอเลยแล้วกูจะเอาซองใส่เนี่ยตบแม่งไอ้เหี้ยมา
ไม่ตายหรอก ควายตายควายตายเพื่อนควายตาย
มาดิ
เดี๋ยวผมจะแกล้งเล่นปกติกันมาสักรอบนึงนะครับแล้วก็รอบสองอ่ะเอาตบ
เฮีย แม่งฆ่ากันยับแล้ว กูจะพลาดงานเลี้ยงนี้ได้ไงวะ
เข้าใจปะ อ่ะมันตายใจนะครับ
ไอ้ก้องไอ้เหี้ยไอ้ก้องไอ้สัตว์
จริงๆสามารถตบเลยก็ได้แต่คือ
มึงโดนกูไอโอโม่มึงไปตายซะไอ้ควาย
ให้มันตายใจ อาจจะชนะมันได้ปกติอาจจะแพ้มันปกติแล้วค่อยรอบสองค่อยตบมันนะครับ
พันว่ะเฮ้ยพันว่ะพันว่ะเฮีย
พันเหรอเอาพัน
มึงเอากูไม่ตายหรอกกระบือไวเอ็นไลซ์
บูเวทไม่ใช่กูเฮีย
นี่แหละครับพี่ยิวสเต็ปจุแบบ
ไม่ใช่กู
อีก 50จะ
แคสซี่
ไม่ใช่กูเฮียนะใครไม่รู้
ตายแล้วเนี่ย
กูหิวแล้วกูหิวแล้วกูหิวแล้วกูหิวพี่กูแล้ว
น้อง น้อง มันไม่ใช่กูมันไม่ใช่กูน้องนะใครไม่รู้น้อง
กูลากทุกเม็ดอะแค่นั้นเนี่ย มึงตายเปล่า
น้องใครไม่รู้น้องไม่ใช่กู
เฮ้ยมันเยอะอะโอ้พ่อมึง 94ไอ้เหี้ย
2,000 ใครไม่รู้ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ควันไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยโดนตบ
มาแล้ว
เล่น 94ไอ้เหี้ย
ตีกันอ่ะ อ่ะแล้วโดนตบตัวตบตีกันอ่ะไม่ใช่ผมทุกคนใครไม่รู้ไอ้เหี้ย ใครไม่รู้เอาไม่เกี่ยวกูแล้วไม่เกี่ยวละหนึ่งนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่น94ไอ้เหี้ยกูก็ว่าแหละมันถึกจังวะไอ้สัส
เลือดตัวเลือดตัวน้อง
ใครไม่รู้น่ะ
โอ้โหแหมมึงอะ
ไอ้กองไม่อ่านแชทเลยสัตว์บอกมันยังหนึ่ง
โคตรแม่มึงไอ้เหี้ย
ไอ้ควันมานี่
เราไปหนึ่งเราไปหนึ่งเราไปหนึ่ง
แม่มึงไอ้เหี้ย
เอาไปเล่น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 
กูโดนอย่างเยอะแล้วตัวก็กูเท้าจับเลย
มึงสตรีมวีอะไรไม่อ่านแชทเลยกล้องไอเด็กเหี้ย
โอ้โห โอ้โหแล้วแม่งอยู่กันเป็นเซตเลยเฮียแล้วกูจะอะไรไปสู้อ่ะ
ความรู้สึกกูนะกูว่าแฮนค็อกเร็วกว่ากูอะ
ถ้าจะรอมันอ่านแชทจะชวนไปดึงจะแกล้งมันทุกคน เฮ้ยมึงมาเต้นอะไรเนี่ย ไอ้ก้องอ่านแชทโผไอ้กี้ใครก็ได้มาสอนมาให้อ่านแชท stream หน่อยดิ
นะโมไอ้เหี้ย
อ้าวมึงไม่เอามึงไม่นั่นแขนยาวมา
มึง stream ล่องลอยเกินไอ้เหี้ยไม่อ่านชงอ่านแชทกูเลย ผมแผนกูจะแกล้งมันงั้นผมต้องเข้าไปตบมันในเซิร์ฟแต่ผมแบบอยากให้มันใส่ใจอีกรอบนึงอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกเห็นไหมผมก็แกล้งแบบว่าให้มันแบบไม่รู้ว่าผมมาแกล้งเห็นไหมค่อยๆยิงให้มันเลื่อนรถแล้วก็สึกฉลาดถือว่ารู้จริงว่าโดนยิงแรงแปลกๆนะครับ อันนี้ก็จะแบบหนึ่งหนึ่งปกติมันรอบนึงแพ้ก็คือแพ้ชนะคือชนะนะครับรอบสองก็ <laughs> 200,000ตบอะไรกันทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวรอมันมาเนี่ย
มาแล้ว
กูเด็กจะแซงอยู่แล้วได้เลย
โอ้โหมันไม่อ่านแชททุกคนงั้นขออนุญาตปิดคลิปแบบจบไม่สวยแล้วกันอุตส่าห์ให้โอกาส ผมอุตส่าห์ให้โอกาสมันนะครับแบบว่า
ไม่แดกกูหรอกไอ้ไก่อะมันไม่ยิงกูหัวกูตายหรอกไอ้เหี้ยกู
ให้ได้ ให้ได้แก้ตัวนะครับอุตส่าห์ให้ได้แก้ตัวนะครับ ไอ้เหี้ยเหลืองโอ้โหแรงเลยอะ แรงเลยอะไอ้เหี้ยเหลือง
ว่าไอ้เหี้ยตัวมีคู่
มึงไม่ตายเฮ้ย
เดี๋ยวผมดึงมันมาตบเลยทุกคนจบไปโอเคปะดึงมาตบเลย
ไปเท่ามึงนะกูรอดแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูดึงมาตบเลย โอเคปะ ใส่เอาเซตมาเอาเซตมา เซตได้มาเอาอะไรมา
กูไม่ตายหรอก
ไม่น่าเซตใหญ่มาหรอกเพราะว่ามันเห็นมี2,000อะซึ่ง2,000ไม่ใช่ผมไปนะมันน่าจะรู้อยู่แหละเพราะว่า ตัวละครอันนั้นมันอยู่ตอนพร้อมผมเนี่ย
ใช้มันสมองกูคิดก่อนกูจะชนะพวกมึงไงดีพวกเด็กเหี้ยถ้าจะโกงกูบ้าเกินไปละ
ไม่ต้องคิดเยอะไอ้กล้องมึงมาได้ละกล้อง
เอ้ยแล้วกูยิงเซตใหญ่อย่างไรตายอะพวกมึงเท่ากับกูกูไม่ได้กลัวหรอกเซตพวกมึงใหญ่กว่ากูกลัวแค่นั้นแหละ
แตกมาอะไรเหี้ยไอ้กล้องแตกมาแล้วมันดึงไม่ได้นี่หว่ามันดึงไม่ได้นี่หว่า มันดึงไม่ได้กูลืมไปเหี้ยกูลืมไปเอาแล้วเกือบเฟลแล้วกู ไอ้เหี้ยเกือบเฟลเกือบเฟลไอ้สัตว์เกือบ ดึงไม่ได้
กลัว
ดึงไม่ได้
ครับพี่ชาย
ฟันเหลือง
เจอกันอะไรฟันก็เหลือง
เอาเจอกันอะไรฟันก็เหลือง
ขอเมียคนนึงนะเบส
ไอ้กล้องมาทำอะไรไปละ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมไม่
รอเมียกันเอง
แจกบอสโอ้โหกูใส่แม่งเลย
ตะกล้อง
เวง
รักว่ะ
ตะกล้องฟันเหลือง
นี่แหละครับเมืองไทยว่าไงน้อง
พี่บอกไอ้แอปที่ผมตัวละคร2,000ผมวิ่งเช้า
โอ้ยกูหิวกูหิว กูยิ้มอะ
เบอร์แจกบอสเบอร์แจกบอส
ฮัลโหลตะกล้อง
อะไร
ไม่ไปไหนหรอกไม่พ้นนี้หรอกไม่พ้นนี้หรอกวิ่งแม่งเลย
วิ่งช้ากว่าตัวละครแจกอย่าง
ทำไมวะ
แอดมินดูเหยได้ความ
อ้าวแล้วไง
ปาละ
มันไปไหนมันเตรียมของมาแจกไม่เหรอ
จะรู้ไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนีผมรู้สึกมันจะเป็น stream หนีทุกคนต้องเอาบ้างไหนวะไอ้เหี้ย
วิ่งเร็วกว่านี้ถ้าเท่าตัว2,000ดีๆหน่อยคุย วิ่งเข้าแฟนคอกเลยกูงง
วิ่งเป็นปะเดียววิ่งเป็นปะเดียวโหล
โอ้โหจงวิ่งเร็วกูชิบหายมึงดูมึงเดินยังวาร์ปเลย
เอาขอกันว่าอัติเบตขาครับไอ้น้อง
ติเบตขามันกดหัวหมุนอย่างเงี้ยครับมันจะ
เคยเล่นหรือเปล่าอัติเบตขาอะ
นะอันนี้วิ่งหมุน
เวียอัติเบตขา
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงพ่อมึงเหรอ
แบบพ่อมึงเลย
มึงอยากมึงไปครับมึงไปตายนะมึงออกไปตายมึงออกไปตาย
เอาไปกูต้องออกวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูระเบิดแฟลชปลาใส่หน้าแม่งเลย
มึงก็ปามาไปเอา
ลองจับกลุ่มกูเติมแม็กก่อน
เฮ้ยจะแบบดิจิตอล ไม่ได้แดกอะไรพวกไก่
เอาไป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 
ไอ้พวกชิคเก้น
นี่ละมึงไอ้พวกชิคเก้น
กูว่ามีดไอ้เหี้ยนี่ก็ฟันกูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเพราะกูมีหลบไง
นี่
ใช่เหรอ
ไอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โดนซะไอ้เหี้ย โดนซะดิล้อหลอกเขานักดี
เออดูมันเล่นดิเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ได้หยีจัด
นี่ นี่ ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
โคตรสะใจคนในเซิร์ฟเลยคนในเซิร์ฟด่าไม่โคตรสะใจเพราะมันล่อตีนคนในเซิร์ฟวิ่งเข้าวิ่งออกไม่แจกของอะไรไง
เหี้ย
กูก็จัดให้
แล้วใครจะไปรู้อ่ะกูไม่มีมองเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะรู้ไหมล่ะไอ้ควายกูถึงบอกว่ากูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยแล้วมึงจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไว้ดีนะครับสำหรับ WarZ เซิร์ฟ ไอแห้งซีนะครับแนวไออ้วนซีเล่นง่ายกว่าแล้วก็ราคาของก็น่าจะประหยัดกว่านะครับหมายถึงว่าราคาจับต้องได้แล้วก็ของมีราคาไม่ใช่ว่าของขายไม่ได้นะเว้ยของขายได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ยืนจบลิ้นพันมาเพราะว่าวันนี้รีบไปลงคลิปเพราะว่าเสียเวลาขี้ไปนานไปหน่อยทุกคนไปละขอบคุณครับ